แล้ว ผม ใส่ใบกะเพราครับผมกะเพรานี่ใส่หลายๆเลยครับ ทีเด็ดครับผมนี่แซ่บมากนะครับนี่ ผัดกะเพราปลาหมึกครับผม เด็ดมากครับนี่ สวัสดีครับ พบกับช่องอีสานบ้านสวนคือเราครับผม เมนูยำแลงครับวันนี้ผัดกะเพราปลาหมึกครับ นี่ครับ นี่ปลาหมึกที่ซื้อมาครับปลาหมึกถุงนี้1 กิโลครับผม55 บาท ซื้อมาจากตลาดครับ ตอนแรกแล้วก็เจียวกระเทียมก่อนนะครับ อันนี้ เครื่องเขาก็มี พริกสด ตำกับกระเทียมครับผมแล้วก็ ใบกะเพราครับ กับพริกหยวก ผัดแบบบ้านๆครับผม ได้ที่แล้ว ผู้ใดมักเผ็ดก็ ใส่ไปเลยครับ ตามใจชอบครับผม ทางนี้มักเผ็ดอยู่แล้วครับ
อะไรก็ได้ค่ะ มันก็ สวัสดีค่ะ
เนี่ยแล้วก็ใส่ แป้งนัวครับผม ใส่หลายแซ่บหลายแล้วแต่ความมักนะครับนะซีอิ๊วขาวครับ
มา
น้ำตาลทราย ตามด้วยน้ำมันหอยครับผม กินกับข้าวสวยร้อนๆนะพี่น้องนะแซ่บครับนี่ ปลาหมึกนี่เราลวกแล้วเนาะ
ปลาหมึกลวกแล้ว
ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมโอ้พี่น้อง แต่แซ่บหลายครับผม
นะ อืม เหลืองน่าอร่อย
ผู้ใดมากิน ข้าวเหนียวก็กินกับข้าวเหนียวก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ แต่มื้อนี้กินข้าวเจ้าครับแซ่บๆนะครับ ปลาหมึกเราลวกเสร็จแล้วนะครับ
เราจะไม่ทำงาน
ลวกไว้แล้วเรียบร้อยเพราะว่าขั้นบ่ลวกนี่มันสิคาวครับผมปลาหมึก โอเคได้ที่แล้วก็ ใส่พริกหยวกลงไปครับพี่น้อง ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นเครื่องเคียงเพิ่มสีสันให้มันน่ากินขึ้น เติมความเข้มหน่อยนึงครับผมน้ำปลาครับแต่งสีด้วยซีอิ๊วดำครับพี่น้อง
ไม่ใส่เยอะ อืม เอาละ
เรียบร้อยครับผมใส่ใบกะเพราครับผมกะเพรานี่ใส่หลายๆเลยครับ ทีเด็ดครับผมนี่แซ่บมากนะครับนี่ โอ้สุดยอดครับ เด็ดมากครับนี่
อืม
เบิ่งครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินข้าวแซ่บร่วมกันครับผมแลงนี้ครับ ผัดกะเพราปลาหมึกครับผม บ้านๆครับกินกับข้าวสวยก็แซ่บกินกับข้าวเหนียวก็แซ่บคือเก่าครับพี่น้องเนาะ โอ้ พี่น้องโอ้สุดยอดนะครับเนี่ยเนาะ มาเด้อกินข้าวแซ่บร่วมกันครับมื้อนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อช่องอีสานบ้านสวนครับผม แลงนี้ก็ผัดกะเพราปลาหมึกครับผัดแบบบ้านๆเฮากะเพราหลายๆเครื่องเคียงแน่นๆครับผมนี่ พี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอีสานบ้านสวนครับผมอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อบ่เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆนะครับพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
เอาขึ้นมา